ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชมทุกท่านครับนะวันนี้พาคลิปนี้นะครับคลิปนี้พามาดูเจ้า CoRola Altis ตัว 1.8 Hybrid ปี 2019 อีกหนึ่งคันครับ เป็นรถที่น่าสนใจครับนะสีสวย นะครับรถเลขไมล์น้อยครับ เลขไมล์น้อยเลขไมล์แท้นะเลขไมล์ประมาณ 60,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะจริงๆก็รถนี้มีหลายสิบคันครับนะมีหลายสิบคันแต่ก็ดูคันนี้เป็นตัวอย่างก่อนก็ได้ครับนะ ตัว CoRola Altis 1.8 Hybrid ปี 2019 ครับสภาพสวยๆเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้านะครับเลขไมล์น้อยเลขไมล์ 60,000 กว่าโล คันนี้นะราคาอยู่ที่599ใบเทาเท่านั้นเองครับ นี่ไม่ได้เอากุญแจมานะแต่สตาร์ท เปิดรถได้นะนี่เบาะหนังนะ ล้างส่งมอบได้เลยครับพร้อมส่งมอบได้เลยนะ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจกำลังหารถรุ่นนี้อยู่ตัว 1.8 ไฮบริดปี 2019 ครับ สภาพสวยๆสีเทานะ ลงสำเนาเล่มเป็นสีเทาครับ รถหน้าเดิมท้ายเดิมครับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักมา ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำมาผ่านการตรวจสอบจากโตโยต้าชัวร์มากกว่า 280 จุดนะครับ CoRola Altis ตัวไฮบริดยางใหม่นะ ยางดอกยางก็ยังเต็มๆอยู่ครับนะ ร้อนนะ สัปดาห์ที่ เดี๋ยวหาข้อมูลหายางสัปดาห์ก่อน สัปดาห์ที่ 2 ปี 2023 นะ รถก่อนที่จะกลับเข้ามานะตัว CoRola Altis ไฮบริด ตัว 1.8 ครับปี 2019 น็อตเดิม ประตูไม่มีถอดนะ ครับยางดอกยางยังอยู่ประตูก็เนียนๆ ภายนอกภายใน ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับรถยังไม่ได้เก็บงานนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ถ้าใครรับได้ก็สภาพนี้ก็พร้อมส่งมอบได้เลยนะมีรอยถลอกด้าน ชายล่างด้านหน้ากันชนหน้านิดเดียวครับนะสเกิร์ตรอบๆคันนี้สะอาดสะอาดนะ ไม่มีรอยครูดรอยถลอกนะ ไฮบริดปี 2019 นะครับ สภาพยังสวยๆอยู่นะ ชายล่างด้านซ้ายสะอาดอยู่ด้านขวามีรอยตำหนิมีรอยครูดนิดเดียวครับนี่รอยนิดเดียวแค่นี้เองนะ อยากให้เก็บสีเดิมมาไว้นะนี่ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจ CoRola Altis Hybrid 1.8 ปี 2019 ครับ สภาพสวยๆนะ เปิดห้องเครื่องให้ดูครับรถเดิมๆเลยนะ เช็คประวัติได้ทุกคันนะครับเลขไมล์แท้เช็คประวัติการเข้าศูนย์เข้าสวิตได้นะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับ นี่ครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดนะครับนี่ ใหม่ๆนะฝา กระโปรงหน้าน็อตเดิมครับแก้มเดิมซ้ายเดิมขวาเดิมนะ คานหน้าเดิม สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะ สติ๊กเกอร์มาจากโรงงานนะครับรถสภาพเดิมๆครับ เดิมสนิทเลยนะยังไม่ได้เก็บสีเก็บรายละเอียดเก็บงานใดๆทั้งสิ้นคันหน้าเดิมไม่มีชนหนักมาไม่มีจมน้ำมานะ ครับสวยๆครับ ถ้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับนัดหมายเข้ามาดูรถมาเลือกดูก่อนได้ครับ พร้อมส่งมอบได้เลยนะครับ3374นะก็คันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับจริงๆมีอีกหลายคันเดี๋ยวพาเดินไปดูก็ได้ครับนะถ้าสนใจคันไหน นะครับสนใจรถรุ่นไหนคันไหนก็ทักทายสอบถามเข้ามาได้ครับเดี๋ยว จะเบิกกุญแจมาให้นะครับ ก็คันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับสวัสดีครับ